มันมาอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะวาดออกมาได้สวยขนาดไหน เดี๋ยวลองค่อยๆช่วยกันจิ้ม ช่วยๆกันแต้มก็แล้วกัน มันคือซิลิโคนนี่แหละ Cooler Master CryoFuze Prism ทั้งหมดจะมี 6 สี 6 หลอด เดี๋ยวผมแกะให้ดู ยังไม่ได้วาดในคลิปนี้นะ ใช้เวลาก่อนนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ แผ่ออกมาเปิดมาปุ๊บ ก็จะมีทั้งหมด 6 สี สีแรก Blue สีฟ้า สีที่ 2 Yellow สีดำ สีขาว สีเขียว cyan สีแดงมาเจนต้า แต่ละหลอดเป็นยังไง มายังไงนะ คือเนื้อสีเนี่ย ผมไม่รู้เลยว่าเขาผสมอะไรมาละเอียดขนาดไหนนะครับ ยังไม่ได้บีบออกมา แต่เท่าที่ดูจากคลิปเมืองนอกอ่ะ มันเป็นเนื้อที่แบบนิ่มๆหน่อยนะฮะ ขออนุญาตยังไม่เอาออกมาแล้วกันนะครับ ยังไม่บีบ เดี๋ยวไว้ตอนบีบใส่แล้ววาดจริงอ่ะ นั่นเนี่ยได้เห็นแน่ ก็รอติดตามกันแล้วกันนะ ว่าจะวาดเป็นรูปอะไรยังไง แต่ที่แน่ๆเนี่ย ผมไม่มีฝีมือในการวาดรูปแน่ๆนะครับ อาจจะให้ฟุกกับแวนช่วยกัน จิ้มช่วยกันแต้มนะครับ เฮ้ยมีอันนี้มาด้วยอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่ครับ ผ้าน่าจะเป็นเหมือนกระดาษทิชชู่เปียก Grease Cleanser เอาไว้เช็ด มีมาแผ่นเดียวเหรอวะ เออวะเห็นแผ่นเดียว รอดูนะครับว่าจะวาดออกมาเป็นรูปอะไร แต่ที่แน่ๆคงไม่ใช่รูปวิวต้นไม้เหมือนคลิปตัวอย่างหรอก